Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมช็อปเปอร์คุงกันมาต่อกับ Infamous อีกครั้งนะตอนนี้พี่เข้ามาดูที่ option นะยังเป็น hard อยู่นะ ทำไมชีวิตพี่มันลำบากเลยนะเกมก็ใจดีนะให้พี่เล่น hard เพราะเห็นพี่เก่งอะไรเงี้ยเออก็ไม่ว่ากัน โอเคต่อจาก part เมื่อกี้นะพี่เล่นวันเดียวกันนะโอเคไปภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมเราไม่สนสนใจใครหวัดดีครับหวัดดีครับไม่มีการชุบใครครับ โอเคภารกิจต่อไปอยู่ตรงนี้ครับข้างหน้าเรานะเป็น story mode เป็น story เหมือนกันนะเราก็ต้องจะไปกันจัดให้ มีดีมีอะไรนะมี dead drop dead drop พี่ไม่ขอเก็บแล้วกันเพราะพี่ขี้เกียจมันเสียเวลาท่านผู้ชมก็เดี๋ยว ถ้ามีอะไรถ้าเกิดน้องมีอะไรสนใจแนะนำจะให้พี่ให้พี่ทำอะไรก็บอกแล้วกันเดี๋ยวพี่จะได้มาหาทำ เป็นไรของมึงเนี่ยฮะ อยู่ของกูดีๆนี่ยิงทำไมเนี่ย จิ้ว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  อยู่ยากกูขึ้นไปบวกกับมึงก็ได้มา มา มาอยากมีเรื่องใช่ไหมมาจัดให้ช็อปเปอร์คุงจัดให้ถึงตัวแล้วมึงตายถึงตัวมึงตายถึงตัวแล้วมึงตาย เออดูด อืมเรียบร้อย โอเค พอใจแล้ว <laughs> ศัตรูมัน spawn กันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอที่ไม่เข้าใจคือแบบอย่างนี้มันไม่ทำมันไม่เท่ากับว่าเรายิ่งเล่นยากว่าศัตรูมัน spawn อยู่บนตึกแล้วต้องคอยปีนตึกไปยิงกับมันเนี่ยนะอะไรเงี้ยก็แปลกดีมันเกมนี้ก็เข้าใจว่าว่าเป็นภาคแรกไงเขาเลยเพิ่งทำครั้งแรกก็เลยเพิ่งจะเข้าเพิ่งจะแบบหาอะไรต่างๆทำให้มันแบบรู้สึกแปลกๆใหม่ในสไตล์เกมของตัวเองอะไรพี่ก็ไม่ว่าหรอก ก็จะรอดูภาคสองจะพัฒนาการได้ขนาดไหนแล้วก็ Infamous ไอ้ภาค Second Son จะขนาดไหนนะนี่แหละคือผมว่าทำไมพี่ถึงชอบที่ว่าจะต้องเล่นภาคหนึ่งภาคสองภาคสามทำไมไม่เล่นภาคสุดท้ายที่มันเจ๋งที่สุดไปเลยล่ะบางทีมันต้องดูการพัฒนาของตัวละครของเกมด้วยว่ามันเจ๋งแค่ไหนอ่า พูดมาเยอะน้ำสั้นล้วนๆเลยโอเค
Cole, I just got a call from an E M T in your area.
Medical Emergency นะโอเคโคฉันได้รับ ข้อไอนะข้อความฉุกเฉินอ่า
The Reapers have overrun his makeshift medical clinic,
อยู่ที่อยู่แถบลิ ฟแถบ Reaper นั่นกำลัง
and he needs your help.
คลองอยู่อะไร
I can't solve all the world's problems, Moya.
เงี้ย ฉันจัดการปัญหา โลกไม่ได้โลกแตกไว้หรอก
Maybe not,
นะอือ
but if you help him, he might return the favor.
แต่ว่าถ้าเกิดทำได้เขาอาจจะให้อะไรดีๆคืนมาก็ได้โอเค Submission mark to the emergency walk โอเค ตรงนี้ชิมิ ชิมิ mark ไป วิ ยตูม พลังกูเยอะซะเหลือเกิน โอเคเราต้องคือเกมนี้มันปีนตึกมากๆไม่ได้ยังไงก็ต้องเดินบนพื้นอะ Fire emergency ก็ตรงนั้นไม่ใช่ที่เราที่เรา mark ไว้ใช่ไหมสีเหลืองอะใช่ไหมถูกแล้วมันจะบอกกันทำไมบ่อยๆยิงกูอีกแล้ว เอ้ามีอะไรว่ามา เขายิงกูจะตายห่าแล้วเนี่ย พวก Reaper โจมตีพวกเราที่โจมตีคลินิกอะเราอยู่ทางอะไรนะทางถนนข้างล่างนี่อะไรเงี้ยช่วยหน่อย นี่เหรอ เฮ้ยอื้อมีลูกซองด้วยโอ้ความซวยมาเยือนกูแล้ว จึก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  กูสาดแหลกช่วงนี้อ่ะมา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 ถอยถอยถอยไปครับเรียบร้อยดูด ดูดได้ไหมเอาแมงตายแล้ว อันนี้ก็แมงตายแล้ว อ้าวนี่ไม่ตายดูด เรียบร้อย อ่ะไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นอุ้ย ยิงไม่บอกกันไม่กล่าวเลยนะเธอ Defeat all Reaper around the clinic ให้จัดการ Reaper โอ้ระเบิดควันไม่ใช่ระเบิดควันระเบิดระเบิดไฟ Molotov เหรอมึง Molotov เหรอมา Molotov ขอตัวตัวหน่อยเนาะอู้อู้ขอตัวตัวขอตัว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 หน่อยตัวตัวหน่อยมี melee finisher เรียบร้อย อ๋อก็คือสามารถ take territory ก็คืออะไรนะสามารถทำให้คนแถวนี้เกลียดเราน้อยลงแล้วก็มีอ๋อเป็นการยึดยึดดินแดนใช่ไหมอ่าฮะ unlock อ่าฮะ โอเค อ๋อซึ่งพอเรายึดตรงนี้ได้ก็ จะไม่มีศัตรูเกิดตรงนี้
There are other people around there who need help too.
ใช่ไหมอะไรเงี้ยเออ
Keep an eye out for them.
lock on อ้าว เอ่อไม่มี karma karma ไม่เปลี่ยนอ่ะฮะโอเค ฮิวต้องฮิวด้วยเหรอไม่อยากฮิวเลยแต่โอเคช่วยหน่อยก็ได้ คือเขาต้องการ Healing Touch สอง เอ็กซ์ พี อ๋อคือแล้วอ๋อคนมันช่วยเราต้องช่วยช่วยก็ได้ช่วยได้ค่าประสบการณ์ใช่ไหมโอเคช่วยก็ได้ แล้วค่าค่าความชั่วเราเปลี่ยนไหมเนี่ยไม่เปลี่ยนเนาะใช่ไหม เออช่างมันเถอะเปลี่ยนพี่ก็ช่างอะพี่จะได้เป็นคนเลวยังไงยังไงคนมันจะเลวมันก็ต้องเลวให้ได้อะ <laughs> เปลี่ยนภารกิจต่อไปกันดีกว่าท่านผู้ชมแม่เอายิงอีกแล้วที่เดิมเลยเนี่ย ยิงงูจังเลยพวกมึงเนี่ยฮะ ศัตรูมันอยู่บนตึกอะไม่ชอบอย่างนี้เลยอะศัตรูมันบนตึกอะ อารมณ์น้องนึกถึง Assassin's Creed ศัตรูมันอยู่บนตึกทุกคนอะมันทำอะไรไม่ได้อ้าวล่วงตกมาคอหักได้เจ็ด อี เอ็กซ์ พี เสร็จจึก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  เนี่ยมันเกิดมาอีกแล้วในศัตรูข้างบนเนี่ยลงมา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  มีอีกไหมอ่ะใครจะมีเรื่องอีกลงมาลงมาลงมา โอเค อ่าตอนนี้จะมีเป็นภารกิจเสริมใช่ไหม Rampage นี่คือให้เราไปสู้ใช่ไหม ที่เดาว่า Rampage นี่คือการออกไปแบบอาละวาดให้ตีศัตรูทั่วๆไปเนาะคงไม่สนใจส่วนอันนี้ Thug Caller มันคืออะไร ช่างมันเถอะไม่สนใจ และนี่คืออะไร ช่างมันเถอะ Medical Clinic อ๋อเป็นร้านยาใช่ไหมนี่คือ Side Mission อ่า Satellite Uplink ซึ่งพี่จะขอเล่นเนื้อหลักก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าน้องแบบอยากให้พี่เล่นเนื้อเรื่องเสริมอะไรก็เดี๋ยวมาบอกทีหลังแล้วกันนะว่าให้เล่นตรงไหนบ้างเดี๋ยวพี่จะไปตามที่บอกแล้วกันแต่ตอนนี้พี่ขอเล่นเนื้อหลักไปก่อน นะ โอเค ไปกันดีกว่า ว่าไงเพื่อนตายยังตายแล้วถ้ายังไม่ตายกูซ้ำ <laughs> ไม่ตายกูซ้ำนะอะไรเงี้ย เออมันมีเรื่องของเอาพลังเออใช่โอ้โหกี่ประสบโอ้สองพันแล้วตัวเธอสุดยอด ซื้อได้ไหมเอาหรอยังไม่ได้โอเคมีพลัง evil Shockwave Shockwave เอ่อ people object cause เอ่อ cause bad damage higher use อืมอันนี้มีฝั่ง act light โหยังกับ Star Wars เดี๋ยวต้องจบ side mission ห้าอันเหรอเพื่อเอานี้นะโอ้โห เหนื่อยว่ะ ต้องปลดล็อกอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้อะไรนะ Thunder Drop กระโดดโจมตี อันนี้เออจำเป็นครับ Reduce Damage โคตรจะจำเป็นเลย หมดเลยใช่ไหม อี พี พี่สามเหลือสามร้อยอ่ะหมดเลยทีเดียวโอเคช่างมัน คือมันจำเป็นนะเพราะเราเพราะเราบางตัวตัวละครเราบางมากเพราะพี่ต้องอัพจริงๆไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ โอเค อ่าก็คงหมดแล้วมั้ง Biolich Pulse โอเค อ่าอันนี้ไม่ใช้โอเคซึ่งเดี๋ยวต่อไปพี่จะมาอัพไอ้เจ้าท่าผลักแล้วกันน่าน่าสนใจดีท่าผลักเพราะว่ามันเผื่อเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ มันกระจายมันกระจาย damage ไปเป็นเป็นวงกว้างไงเพื่อให้ศัตรูมันกระเด็นออกไปดีกว่าที่มายิงทีละคนทีละคนมันเสียเวลาเกิดมันเข้ามาข้างหน้าเราเยอะเรายิงไม่ทันอะไรเงี้ยใช้ใช้ไอ้ skill เนี่ยยิงสวนไป น้องบอกพี่จะพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็ไอ้ ใครยิงไอ้ อะไรของมึงเนี่ยฮะอะไรของมึงอ่ะ อ่ะ จึ๊ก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 โดดไหมเนี่ย โดดมั้ยเออนั่นตายแล้ว เอาซะกูเจ็บตัวเลย ยิงไม่ดูกูเลยโอเค mission start นะ high ground
Hey, Moya, I'm in position.
เฮ้ยโมย่าฉันถึงที่หมายแล้ว
There should be a cell tower fairly close to you.
จากตรงนั้นอ่ะไปที่ cell tower
Find it and recharge it.
อ่าฮะจะได้ recharge
Afraid I'm gonna bail on you?
โอเคโอ้
Without that tower, you'll fall off the grid.
โว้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  อะไรอะ
I can't allow that.
อะไรอะโอ้โหมีงี้ด้วยชาร์จไฟได้ไหมเนี่ย ขึ้นกูไต่เชือกแล้วกัน
Oh, hell. Vision is blurring.
Vision Blur อีกแล้ว โอเค พออินเตอร์เลสมีชิมิ อ๋อชาร์จไฟเข้าไปโอเค อ่าเรียบร้อย ดีมาก ตอนนี้เราก็สามารถอะไรนะเอาไฟฟ้ากลับมาที่เขตนีออนได้แล้วอ่า จี พี เอส ก็ฉันก็ใช้ได้แล้วอะไรเงี้ย จี พี เอส ฉันจะบอกนายว่าต้องไปทางไหน รีบไปด้วย
Ah, those guys will slaughter me. I can barely see, and charging up that tower drained me dry.
พลังงานจะหมด แล้วอ่ะ นี่ไงพลังงานขอพลังงานด่วน โอ้โอ้โห ยิงไม่ถามกูเลย ใจเย็นพี่ใจเย็นขอดูพลังนิด
You're gonna get me killed.
โอเค อ่าให้ไปคลิก แอล สาม to locate อะไรนะ Drain Energizer ให้ต้องมาดูดพวกนี้ใช่ไหม จัดให้ อือเอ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 อโอ้โอ้ชิตผักครับผักกระเด็นไปจึ๊ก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  จึ๊ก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 โอเค เราก็ต้องดูดมันใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโดนยิงใครยิงจะยิงไม่หยุดอีกเหรอฮะ อ่า waypoint โอ้ย ไม่หมดสักที หมดสักทีเถอะกูเหนื่อยศัตรูแม่งเยอะจัด ลดพลังงานไฟฟ้าขอบคุณครับ จิ้ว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 โอเค จิ้ว ฮึเตะซ้ำ แล้วก็ดูดใช่ไหม ฮึ อ่าอุ้ย ไม่หมดอีกเหรอ อยู่ไหนเนี่ย จิ้ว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  จิ้ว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 โอเค take down ดูดดูด อ่าไม่น่ามาดูมันตอนนี้เลยโดนยิงเอ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะมากเยอะมวกเยอะมวกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งเยอะมวกเยอะมากโดดหลบ <laughs> วิ่งหนีซะ ตุกจุกตูดเลยตู น่าจะเป็นฝั่งศัตรูใช่ฝั่งนั้นเราอย่าเพิ่งไปใช่ไหม เอ่อแก๊สมันก็ตามกูจังเลยเป็นไรเนี่ยฮะ เอออือหืออือหืออือหือ เออเออเดี๋ยวเก็บเพื่อนก่อนอ่ะอ่ะผักอืมผักผักผลไม้เออโอ้ย ไม่หมดอีกอะ เอาใช่ไหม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 เออโอ้ยกูจะตายแล้วอย่าพึ่ง <laughs> โอ้ย มันจะเก่งไปไหนเนี่ย ดูดไฟนิดนึงอ่าโอเคได้คืนมาบ้าง เพื่อนมึงทำกูเนี่ยกูดูดพลังบ้างอ่า ดูดโอ้ยโดนยิง นี่กูมาสู้อะไรวะเนี่ยจิ้ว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 เฮ้ยถีบต่อยเตะต่อยเข้าไปเรียบร้อย หมดไหม โอเคน่าจะข้างบนนี้ใช่ไหมพี่ก็มัวแต่ดูจุดแดงๆมันไม่ได้มันต้องดูไอ้ตรงจุดฟ้าๆใช่ปะว่าต้องไปดูตรงไหนบ้างใช่ไหม โอเคฮึบปึ๊บปึ๊บปั๊บโอเคดูด ใช่ไหมอ่าฮะ โอเคไหมอ่าโอเคไปต่อ ต้องตามจุดฟ้าๆนี่ไปสินะโอเคไม่ว่ากันไอ้เราก็มั่วมานาน เอาน่ะ มันได้ลองเล่นอะไรบ้างๆใหม่ๆเฮ้ยมันเพจชาร์จนี่ว่ะฮึบ เอามานั่นแหละ เอ่อ ปั๊บ ปั๊บ ไต่ตึกฟรีรันอุ้ย จะพาครัวก็ทิ้งแหละฮึบปั๊บปั๊บนี่ฮึบปั๊บนี่ จะปีนต่อทับอ่านี่ไงเจอแล้ว นี่ใช่ไหมดูดได้ไหมอ่ะ อือไม่ใช่อ่ะโอเค อยู่ตรงนู้นโอ้ไก่ไปไหมเอ้ย dead drop อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมัน dead drop เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใครยิงวะ เฮ้ย แวบแวบแวบอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บ dead drop ก่อนได้ไหมไม่ได้โอเค ก็ต้องไปข้างล่างใช่ไหมฮึบ ยาฮึบอ่ะ ใครยิงกูอีกเนี่ย ยังไม่ทำอะไรพวกมันเลยมันยิงเอายิงเอาในเกมนี้เป็นอะไรของมันวะ โอเควิ่งรถไฟนี่แหละปลอดภัยไงปลอดภัย แน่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 ยิงอีกแล้ว มันเป็นรถถังเหรอ รถอุ้ยมันเป็นป้อมปืนโอ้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  shit โอ้ shit โอ้ shit ผลักอืมผลักผลักเข้าไปผลักเข้าไปอืมผลักเข้าไปให้มันล้มไปก่อนผลักผลักโอ้ผลักผลักให้หมด เออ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 เรียบร้อยอืมซ้ำ take down ตายกูตายกูตายเดี๋ยวกูตายเฮ้ยจะเจอพวกนี้อืมเฮ้อเฮ้อฮึบผัก ผักผักหลายๆผักหลายๆผลไม้โอ้โหมันเยอะมาก เดี๋ยว
Generator around here.
โอ้โหยังเยอะ ลบไม่ทันแล้วเออเออโอ้โหมันยิงกูไม่โดนเลยเนี่ยดีมากนั่ง โอเค พลังงานหมดแล้วอ่ะ เออ จิ้ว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 โอเค headshot ดีมาก เฮ้ยระเบิดไฟระเบิดไฟระเบิดโอ้
There's a generator around here.
กูเยอะอ่ะ อือหือ เออเดี๋ยวโอ้โอ้ เออเออฮึบปั๊บ ปั๊บม้วนหน้าม้วนหลังม้วนซ้ายและม้วนขวา มีไฟไหมแถวนี้ มีไฟไหมแถวนี้ไหนไฟโอ้โอ้
Damn, juice is running low.
โอ้โอ้อ้ออ้อ ไม่มีไฟให้กูเลยเหรอแถวนี้ ไม่มีไฟเลยแถวนี้โอ้โห มีแต่โจร รถรถรถสักนิดหนึ่งขอสักนิดก็ยังดีโอ้ยโอ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลงท่อกูรีบลงเลยเพนเพน เอ้ยศัตรูมันเยอะมากเลยอ่ะเก่งไปไหมวะ
Okay, I'm in.
โอเคฉันอยู่ชั่วโมงมาแล้ว อ่าฮะ ก็เหมือนเดิมพยายามไปอ่าว่ากันไปโอเค ศัตรูมันยิงเราแบบมันไม่รู้สิศัตรูมันเยอะไปป่ะแบบคือถ้าเกิดว่าเทียบกับลักษณะของการต่อสู้ของเราอะลักษณะในการสู้มัน คือมันมันเหมือนกับมันไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะสู้กับทุกคนได้อะมันคือคือเหมือนกับเราเราเป็นยอดมนุษย์ก็จริงแต่เราเหมือนกับไม่ใช่แบบสุดๆเหมือนกับ Prototype อะใช่ไหมเหมือนกับยังเป็นคนอยู่โดนยิงก็ตายได้อะไรเงี้ยซึ่งเราตายง่ายๆเกมนี้จริงๆ Prototype แม่งสู้แทบจะแทบจะแบบไม่เป็นไรเลยอะใช่ไหมเอออะไรเงี้ย แค่ว่ามันต้องหาคนดูดใช่ไหมอะไรเงี้ย ช่างมันเถอะพี่ไม่อยากเปรียบเทียบเกม Prototype กับเกมนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันก็นะ แต่มันต้องพูดจริงๆเพราะมันแบบมันก็ไล่เลี่ยกันนะมันออกไล่เลี่ยกันมากอะเกมนี้ โอเค ฮึบตูดจ้า อ่ะสบายตัวละ ได้พลังใหม่ไหม เอื้อ อ๋อเป็นระเบิดใช่ไหมเออ เยี่ยมอย่างเงี้ยค่อยอยากได้หน่อยมันเป็นพลังที่แบบฆ่าได้หลายคนเงี้ยค่อยดีหน่อย กด แอล สอง แล้วกดกด แอล หนึ่ง แล้วกดสี่เหลี่ยมเพื่อใช้นะอ่าโอเค เยี่ยมงานนี้แบบมีปลา เสร็จ ได้ของหนักแล้วท่านผู้ชม <laughs> พลังใหม่แล้วของหนัก ทำลายไอ้ barricade ด้วยการใช้ grenade shock โอเค ฮึบ grenade grenade เอา ตูมอืมเอาแม่งไม่โดน grenade อืมตูมนั่นแหละดีมาก เปลืองพลังงานใช้ได้เหมือนกันเนี่ย เปลืองใช้ได้เลย อ่าไอซีก็โทรบอกอะไรนะ มีคนแถวนี้
George.
จอร์จเห รอ
He's the one who called me. Said he's got a package burning up all over his desk and that I needed to beeline it.
เออเธอมี แพ็กเกจเอ้ยลงน้ำ อ๋อ
So I pick it up and take off.
โอเค ดูดไฟนิดนึง พี่พยายามฟังอยู่ว่าซีพูดอะไรมันเหมือนกับให้เราไปเอาสัก อะไรสักอย่างหนึ่งใช่
Terrible job in the first place.
ไหม
Pay sucked.
ฮึบ
And when I get there, someone calls and tells me to open the package.
grenade ตูม
You know, I'm waking up in a crater.
เครหักในเฮ้อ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  เยี่ยม ฮึบ อ๋ออ๋อตกน้ำตกน้ำโอเค เดี๋ยวนะไม่ได้ฟังเลยที่ซีพูดมันกำลังบวกกำลังสู้อยู่อะ แต่ว่ามันก็ให้เราไปเอาของใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็รู้เป็นไงเป็นไงโอเคฮึบ เนี่ย ฮึบ โอ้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  เอ่อต้องปาฮึบ โดนไหม ไม่โดนสูงสูงฮึบ โอ้ไม่โดนอีก โอ้ตายตาย โอ้โหเยอะชี้หายเลยอืมเอาไปกูให้ฟรีตูมนั่นแหละ เอาไปกูให้ฟรีเออ ตูมไม่โดนโอเคสูงนิดนึงฮึบเอาไปให้ฟรี ตูมนั่นแหละ ขอไฟนิดอืมโอ้เจ้าเจ้า ให้กูได้ไฟบ้างก็ดีนะเอาไปกูให้ฟรี ตูม ไม่ถึงสูงนิดประมาณนี้ฮึบ ตูม นั่นแหละเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่า มันระเบิดช้าไปหน่อยนะพี่ว่ามันน่าจะระเบิดเร็วๆไม่หรือไม่ให้เรากดระเบิดได้อะไรเงี้ยจะดีมากแต่มันระเบิดช้าไป เป็นไงพี่ตายไหมตายนะโอเคถ้าไม่ตายกูดูดซ้ำ ถ้าไม่ตายกูดูดพลังซ้ำอะอะไรเงี้ย ดูดไฟโอเคไฟเราเยอะแล้วไม่ต้องห่วง ฮึบ เย่ มาอีกแล้ว ระเบิดตัวเย่ หยุดหยุดหยุดโอ้ ไม่เคยฟังกูเลยเฮ้ยมาไงมาอีกตัวแล้วหยุดหยุดบอกให้หยุดบอกให้หยุดหยุดหยุดเออหยุดหยุดบอกให้หยุดหยุดอย่าขยับอืมนั่นแหละเรียบร้อยจะได้ดูไอ้นี่ <laughs> จะได้มีคนมาขวางไงจะได้ฆ่าได้ง่ายๆอืมเรียบร้อย คนนี้ตายเปล่า ตายอ้าวไม่ตายไม่ตายดูดครับอือถ้าไม่ตายนี่เป็นเป็นเหยื่อเรามีอีกไหม เหมือนศพมันจะตกน้ำไปหมดแล้วไงอะไรเงี้ย โอเค ฮ่าอ่าเปิดไฟเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม แหม ต้องขอบคุณแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์เป็นคนเลวแต่ก็ยังเป็นคนดีอยู่ดี <laughs> อ่ะ ขึ้นมาไฟติดนั่น quarantine zone ก็คือเป็นอะไรนะเขตปกเขตกักกันอะไรเงี้ยให้ เรา
Nice work, Cole.
ดีมากโอ้ย เอ่อ action made the slightly more evil เพิ่มความเลวไปบ้างเล็กน้อยอ่ะฮะ ก็เล่นดูดพลังทุกคนเลยนี่หว่า แต่ศัตรูยิงเราอีกแล้วอ่ะ ไหนวะโอ้อยู่สูงซะเหลือเกินจิ้ว นั่นแล้วทีนี้แม่งก็หนีไป อย่าขวางครับอย่าขวางคนกำลังยุ่ง
So, I figured out why the Reapers were destroying the water pipes under the bridge.
อ่าฮะ เป็นการเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
By isolating the city's water system, they can pump their plague into every home in the city.
โอ้ ไม่ได้ดูเลย มัวแต่ฟัง นี่เป็นไฟฟ้าอาดูดนิดนึง
Anyone drinking that will get sick
อ้าวนอนสบายนะมึงกูดูดเลยอืม
worse. Yeah,
ไม่ตายใช่ ไหม
and it gets better.
แล้วเบิดตัวเองแล้วตัวเองไม่ตายเป็นไปได้ไงวะ
I'm getting reports that Smith Mountain is already polluted, and there are a lot of casualties.
โอเค
Head over there and confirm my intel.
นั่นใช่ศัตรูป่ะ
Then we'll figure out what we're going to do.
ใช่ไหม ไม่ใช่ อ้าวคนนอนป่วยดีมากนอนป่วยกูดูดเลยอืมเรียบร้อย
Hey, man, you ain't gonna believe this one.
แล้วอย่าเชื่อสินะ
You know those areas of the city you've been clearing out?
โอ้ย โดนยิง เฮ้ยกูได้ฟังบทพูดบ้างดิเฮ้ยแม่งยิงกูนั่นแหละ
They're crime-free now. People are hanging up posters with your face on them.
อ่าผู้คน
Crack a few skulls and people get the message.
อะไร โปสเตอร์ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเป็นเป็น message
Ain't that the truth? By the way, I, I didn't want to say anything before, but, uh,
นี่ ก็ตามฉันคิดว่า ก็ยิงจัง วะ
well, you're starting to look different. Dark,
ยิงจัง
twisted, that kind of thing.
เอาไม่ไปอีก
It's not good for your complexion, brother.
เรียบร้อย โอเคฮึบ ไม่ได้ฟังมัน พูดอะไร
You know what?
มันไม่ได้ ฟังจริงน้องขออภัย
I really don't care
มันฟังไม่ได้จริงมันเออ เออลงไป
I'll talk to you later.
อืมคอหักดีมาก โอเคพี่จบ part นี้ก่อนแล้วกันน้องก็อย่าลืมชอบก็ like Subscribe favorite ฉันเคยเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าเดี๋ยวมาต่อภารกิจนี้แล้วกันเนาะโอเคไปครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ